อ่าอย่าว่าสันเด้ออย่าว่าสันนะจ๊ะอ้าววันนี้ฉันเป็นแม่นายกแล้วนะจ๊ะเอออ่าแม่นายกอ่าดึกๆมาสามทุ่มสี่ทุ่มจังเสียผู้เดียวได้ยินเสียงเปิดขวดนะแล้วก็ยกที่รักคนนี้อืมเออแม่นายก อ่าเป็นสาวเฒ่าได้จังหน่อยเด้อปกติก็เฒ่าอยู่แล้วนะจ๊ะอืมใครเนี่ยยังบ่ได้กินหมาก <laughs> โอ้ยเอาเฒ่าก็มีหออยู่นะจ๊ะ <laughs> บ่เป็นหอคอยเลยเนี่ยนะ <laughs> หอเมื่อใดก็พร้อมแล้วเริ่มเลยนะโอ้ยสันได้ขั้นเดทสันได้เว้าเนี่ยตลกอยู่เด้แต่ว่าผู้ลางคนเขาขี้เกียจฉันก็เลยเบรกความตลกไว้จักหน่อยหนึ่งเอาเบรกความตลกไว้นิดนึงหาทางเทือน่ะคำว่าโอ้ยก็หลุดมาเบิดเด้อเออคันหัวซาได้สันได้นึกอันยกคลิปตลกออกมานั่นคลิปก็เฮ็ดบ่แล้ว <laughs> หัวคนเจ้าของหัวคนเจ้าของนั่นน่ะนั่นนี่นี่นั่นนั่นแหละเออเฮ้ยเออเอามือนี่สันโตผมแน่นิดนึงเด้อกูนะฉันมีอันวิกโตผมนะอือหือโอ้ยจะคือปอบเนี่ยก็สร้างมันเถอะพี่น้องเลยอ่าคนละคนนั่นอืมยิ้มหน่อยอันคันเฮาบอกให้ยิ้มหน่อยนั่นเขาบ่เบิ่งคลิปเฮาเบิดทุกคลิปหานังเทื่อเปิดคลิปแล้วเฮายังบ่ได้สตาร์ทพร้อมแล้วก็เริ่มเลยนะสู <laughs> อ่าผู้ละคนเด้ <laughs> สันว่าแล้วน่ะผู้ละคนเด้ <laughs> อาจจะขี้เกียจในในในการที่ฉันนั้นเว้าหลายเอ่อคลิปใดเว้าหลายนั่นเลื่อนไปเด้อซุ่มสูและเลื่อนไปเด้อเออก็แล้วแต่ <laughs> โอ้อาซุ่มสูนี่มันหลายเด้ส่วนมากนะอาซุ่มสูเฒ่าบ่ค่อยมีเบิ่งสันดอกอาฉันว่าสูเนี่ยฉันเฒ่าแล้วเด้อืมเฒ่าแล้วฉันมีหลานสองคนแล้วจ้ะ <laughs> เอาไปเฒ่าสูมื้อนี้ย้อน <laughs> ย้อนเฮาอยู่สำบายย้อนย้อนเฮาใส่เงินน่ะไปโปนั่นโปนี่อ่าซื้อครีมมาทงมาทาลิปสติกมาทาอืมเอ้าคันฉันบ่แต่งนี่เด้เออฉันบ่แต่งนี่ผู้เหลียวคุณป้าคะกินข้าวหรือยังผู้เหลียวซุมมันทักมาถามเขานะอ้าวอาสันเนี่ยเป็นคนที่แต่งตัวอ่าปกตินะฉันอยู่ในบ้านเนี่ยฉันแต่งตัวนะแต่ถ้าทำงานหรือออกนอกบ้านน่ะก็บ่ค่อยแต่งไปได้ดอกเออไม่รู้ว่าเนื่องเนื่องในการแต่งตัวในวาระภาระอีหยังข้างขอกอะไรเออฉันว่าฉันใส่แว่นอันนี้นะ <laughs> เอาจากสันเป็นสาวขึ้นหรือสันเป็นถ้าเป็นสาวสาวลงก็บ่ดู <laughs> เอามาเป็นมือใหม่มันคุณบ่คุณคุณนายเจ้าของน่ะนะเอออืมจักงามบ่งามก็แล้วแต่น่ะแล้วแต่นะพี่น้องโอ้ยสันไปยางเออไปยางล่ะสิเป็นหวัดหน่อยนึงเออต้องรออยู่อุณหภูมิข้างในพอดีพอดีก่อนนะ อ่า แล้วแต่ อ่าคำถามสันโนนนี่นี่นั่นแล้วนะเออ โอเค อ่า คนเรานะจ๊ะ <laughs> ถึงบทบาทนั้นมานะ ที่รักเธอไม่ต้องเดี๋ยวเธอไม่ต้องเดี๋ยวฉันลงมือเอง <laughs> เอาลงมือประหารผัวเดี๋ยวเด้อเออ เอาประหารยังยัง <laughs> เขาประหารย้อนยันเขาอยู่ไม้ใกล้ฝั่งนั่งใกล้ห้วยแล้วเด้ จักปลาทิวตอดหรือจักปลาคอตอดที่ที่ตอดเพิ่นลงลงฟังนั่นนะ อืม ไม้ใกล้ฝั่งนั่งใกล้ห้วยแล้วแล้วเออ อันเฮาเนี่ยเป็น <laughs> ภรรยายังปึงปังอยู่นะเออเขาก็ต้องมีบ้างแล้วแหละที่รัก <laughs> เขาสิติ๊กเองเบ็ดนะนะคันป่ากินแล้วนะ ว่าแต่มันขึ้นเลยว่าแต่ว่าแต่ปลามันตอดเลย คันตอดงึงงักแล้วเดี๋ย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 วฉันก็ชักเองแล้วว่าท่านใจ <laughs> เฮ้ย เอาสันเบาหลายเขาก็สร้างเลยเนี่ยเออ อ่าผู้ใดสร้างนั้นเขาบอกล่วงหน้าแล้วเด้เออ อ่า ก็บ่เป็นหยังดอก เพราะว่าเขาขอมา เขาขอมาแล้วเขาก็ถามมา ห้าลังเทือนั่นขั้นขั้นขั้นฉันถามเขาบอกเรียงผู้ชายเอ่อผู้ชายถามมานะ อ่า มันก็ถือใจผู้ชายหมดแล้วหลาย อืม แต่ส่วนมากอันขั้นเว้าแล้วขั้นซุ่มไม่ยิ่งแม่ยิงไม่เคยขึ้นสวรรค์นะเออคือขี้เดียดเบิ่งเด้ แม่หญิงบ่ค่อยบรรลุนะนะเออคือขี้เดียดเบิ่งเด้ เอ้ยแม่หญิงสมัยใหม่นี่เขาบรรลุกันแล้วเด้อ เขารู้หมดละรสชาติพระธงพระธรรมนั่นนะ <laughs> แล้วเขารู้หมดแล้ว ก็ยันผัวเก่งเออ ก็ยันผัวเก่งเออ เอาหมายถึง เอาผู้หญิงที่มีความสามารถได้ผัวเก่งๆนั่นนะอืม เขาบรรลุแล้วล่ะ อืม เอาผู้คนก็ อดอดอยากอยาก <laughs> ผู้ลางคนกันหลายเพิดนะ โดยเฉพาะฉันนี่เด้ <laughs> ฉันต้องซื้อ เบรกอย่างเวสลินไว้แล้ว เบาๆหน่อยที่รักนะ ปานนั้นถามเขาเด้ที่รักอัน อันเมื่อเช้าในสันฟาดไก่ลวกไข่ลวกสองแกนบ่ เขาบอกว่าเอาวันละแก่นก็พอแล้วที่รักเอ้ยอย่าเอาสองแก่นท้อ เออสัญญาณพักว่าท่านได้พักออก <laughs> เอาเขาใส่ไอ้ หัวใจไฟฟ้านะ มันจะเป็นเหมือนกุญแจนั่นแหละ แต่ว่ามันมีถ่านอยู่ข้างใน อ่าถ่านอยู่ข้างใน เวลาขึ้นเครื่องบินเนี่ยเขาสิไปตรวจน้ำเขาบันไดดอกเขาจะย่างออกเพิ่นเป็นคนพิเศษ เออ แต่ฉันเนี่ยเป็นคนที่ ต้องให้กำลังใจผัวหลายๆอืม ให้กำลังใจเขา เขาใส่หัวสองหัวใจเด้หัวใจไฟฟ้าเขาก็ใส่ เออ ใส่เอาหัวใจเมียไปนั่งนะจุ๊บมือเศร้ามือแรงมือแรงมือเศร้านะ อะจุ๊บแล้วจุ๊บอีกก็จุ๊บไปละ ธรรมดา อืมเอาได้จากมือหนึ่งฉันจะเอาเตารีดมารีดหมองมันนั่นพับมานี่ก่อน อืม เดี๋ยววันนี้ฉันจะต้องไปทำกับข้าวให้ อ่า พระอภัยมณีฉันกินแล้วเนาะเออ เพราะว่าพระอภัยมณีของฉันเนี่ย อืม อ่าผู้บ้านเหลือน้อย อ่าบ้านเหลือน้อยบ่เหลือน้อยจะยังได้พี่น้อง <laughs> อืม อ่า คนจะกินข้าวเนี่ย หกโมงกว่า กินแล้วบัดเพิ่นสิเป็นนายกเดี๋ยวบัดเนี่ยหลังกินข้าวแล้วนะหนึ่งชั่วโมงผ่านไป คุณเลยเด้อเสียงเปิดเปิดขวดนะจะขวดไวน์หรือ หรือว่าขวดเหล้าแล้ว เสร็จแล้วก็ย่างมาเฮาย่างมา อายกกูเด้ <laughs> เอาเฮาก็อืมผัวนี่นะ เฮาก็ดักน้ำใบก็อายกที่รักกูเด้ โอ้ย เดี๋ยวฉันตัดก่อนมาหลายพูด ตัดก่อนนะจ๊ะอืม